จ้าสวัสดีจ้าวันนี้ครัวบ้านนอกกินแซ่บพามากินข้าวกับน้ำพริก ผักต้ม จ้ะ <laughs> ผักต้มผักลวกผักดิบ มีมะเขือจ้ะแล้วก็มีเจียวบองด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีไส้บัวจ้ะ มีปลาทูทอดจ้า มีน้ำพริกกะปิจ้า แล้วก็มีผักลวกจ้ะ <laughs> มาจ้ะกินข้าวด้วยกัน จ้าก่อนกินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากนะจ๊ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน <laughs> จ้ะเรามากินกันเลยจ้ะ เดี๋ยว เขาว่าเจ้าบองเจ้านี่ แซ่บ แซ่บบ่เนาะ มันมีลูกกำยานด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอามาจิ้มกับเจ้าบอง เข้ากันมากเลยจ้ะ <laughs> พริกกะปิ มาจ้าเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันจ้า โอ้มะเขือ จิ้มแจ่วบอง แซ่บจ้ะ อร่อย คำโตโต เป็นของดิบอะ จิ้มแจ่วบองอะจะเข้ากันมากเลยจ้ะ ถ้าของสุกอะ ต้องมาจิ้มกับพริกกะปิเนี่ยจ้ะมันจะแซ่บ ปลาทู <laughs> หัวปลาทูเนี่ยอร่อยเลยจ้ะ มันดีจ้ะหัวปลาทู กำยานนี้ก็อร่อยจ้ะ แต่มันแก่ไปหน่อย แก่ก็แกะข้างในมันทิ้งจ้ะ ก็มาจิ้มกับเจียวบอง ตอนแรกก็ไม่เคยกินนะจ๊ะ คุณแม่ย่าบอกว่าอร่อยแซ่บลองกินดูสิ แซ่บจริงๆจ้ะ
ต้องข้าวเพียงไว้นะอีกเมื่อไหร่
มันแก่จ้ะ มันแก่แล้วก็เอาข้างในมันทิ้งจ้ะ แซ่บ อร่อยมากจ้า มะเขือดิบ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า